แมวจรจัดตัวหนึ่งกระโดดขึ้นรถที่ไม่รู้จักเพื่อหลบหนีอันตราย โดยคาบลูกแมวตัวน้อยไว้ เจ้าของรถเริ่มสงสัยว่าลูกแมวตัวนี้อาจถูกขโมยมา เขารู้สึกกังวลและกลัวว่าจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนขโมยแมว ขณะที่เขากำลังจะขับรถออกไป แมวจรจัดก็คาบลูกแมวตัวที่สองมาเพิ่ม เจ้าของรถรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก จากที่แค่มาจอดรถต้องมาเกี่ยวข้องกับการขโมยแมว เมื่อแมวจรจัดคาบลูกแมวมาให้ครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าของรถก็เริ่มคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ แมวจรจัดได้คาบลูกแมวมาทั้งหมด 6 ตัว แต่ละตัวมีหน้าตาต่างกันจนเห็นได้ชัดว่าไม่น่าใช่ลูกของมัน เจ้าของรถเริ่มสงสัยว่าแมวตัวนี้อาจกำลังขอความช่วยเหลือ และเมื่อแมวจรจัดกลับมาครั้งสุดท้ายมันไม่ได้คาบลูกแมวมา แต่กลับใช้กรงเล็บเกาะขาของเขาอย่างแน่นเหมือนกำลังอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ เจ้าของรถตัดสินใจตามแมวไปดูและพบว่ามันกำลังไล่ตามแมวอีกตัว เมื่อเข้าไปใกล้จึงพบลูกแมวตัวที่ 7 ที่ใกล้ตายเนื่องจากถูกแมวตัวอื่นทำร้าย ในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทันทีว่าแมวจรจัดตัวนี้ไม่ใช่แมวขโมย แต่เป็นแม่ที่เสี่ยงชีวิตปกป้องลูกๆ มันคาบลูกแมวทั้งหมดมาหาเขาเพื่อขอให้ช่วยคุ้มครองจากอันตราย ท่าทีแห่งความเป็นแม่นี้ทำให้เจ้าของรถตื้นตันใจ เขาตัดสินใจช่วยครอบครัวแมวอย่างไม่ลังเล แถมตรวจสุขภาพลูกแมวทุกตัวและหาที่พักพิงที่ปลอดภัยให้ ในที่สุดเหตุการณ์ขโมยแมวกลับจบลงด้วยความอบอุ่น แม่แมวจรจัดใช้ความกล้าช่วยชีวิตลูกๆของมัน พร้อมทั้งทิ้งบทเรียนแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ไว้ให้มนุษย์ได้ไตร่ตรอง